มันต้องกดค้างหรือเปล่าครับระเบิดมันถึงจะทำงานไวครับใช่ไหม ใครพอจะรู้บ้างครับบอกผมหน่อยโอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเนาะวันนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire นะครับเนื่องจากมีคนขอให้ผมเล่นเกม Free Fire นะครับเพราะฉะนั้นผมจะจัดให้นะครับผมเนาะก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire นะครับผมก็การแต่งตัวค่อนข้าง match นะใครที่ชื่นชอบสไตล์ผมก็ไปแต่งตัวได้นะครับเนาะตามนี้เลยนะครับประมาณนี้นะแต่งตัวค่อนข้างที่จะ match ดูจากเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้านี่ก็โอเคเลยนะค่อนข้างการแต่งตัวโอเคนะครับก็ไปแต่งตัวกันได้เด้อนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไป 44 ธรรมดาแล้วกันนะครับผมเนาะ จะไปเป็นมือระเบิดในตำนานนะครับเนาะก็กดทีมไปนะครับเพื่อจะเจออะไรนะฮะ กดเริ่มเกมเลยนะครับผม โอ้โหทำไมมันหาห้องนานแท้ <laughs> หาห้องนานเกินนะฮะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าห้องมีระเบิดให้เล่นเปล่าเดี๋ยวผมจะเป็นมือระเบิดนะยิ่งเปิดไมค์ได้ยิ่งโอเคเลยเดี๋ยวรอหาคนเปิดไมค์ได้นะครับผม โอเคนะครับก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อระเบิดนะฮะ เดี๋ยวเปิดไมค์คุยเปิดไมค์ ฮัลโหลเพื่อนเดี๋ยวผมเล่นระเบิดนะเดี๋ยวเพื่อนตามมาเลยเดี๋ยวผมจะไปพีชีพให้โอเคปะ เดี๋ยวผมเล่นระเบิดให้มาเลยมาเลยตามมาเลยมาตามมาเลย ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายเพื่อนออกซ้ายเลย เดี๋ยวผมเล่นระเบิดเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวผมเอ้ยตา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 ย เพื่อนเพื่อนผมง้างระเบิดแล้วเพื่อน ผมง้างแล้วผมง้างแล้วผมง้างแล้ว ผมง้างแล้วผมง้างแล้ว เพื่อนเพื่อนชุบเพื่อนชุบ โอเคนะครับเอาใหม่นะครับ <laughs> เอาใหม่เมื่อกี้ fail เอาใหม่เอาใหม่นะครับเอาใหม่เมื่อกี้ fail นะครับ โอ้โหเพื่อนไม่ทำงานเลยนะครับไปโทษเพื่อนจริงๆแล้วเพื่อนไม่ผิดหรอกผมผิด <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เฮ้ยผมงงว่าทำไมระเบิดไม่ทำงานวะหรือว่า ผมใจดีไป ต้องปาโดนตัวปะมาใหม่มาใหม่มาใหม่ครับผม ฮัลโหลครับเดี๋ยวผมเล่นระเบิดให้เพื่อนรอชุบผมด้วยเด้อ เดี๋ยวผมพีชีพให้ รอบที่สามรอบที่สามนะครับไม่เกินใจ ไม่เกินใจไม่เกินใจครับ โหผมเจอคนเปิดไมค์ไม่ได้ว่ะทุกคนจะเล่นกันสนุกๆหน่อย
มีศพตรงไหนบ้าง พี่จะไปเก็บศพ
อ่ะกูก็เล่นเกม
เพื่อนครับเดี๋ยวผมเล่นระเบิด เพื่อนรอชุบเลยเด้อ มันต้องกดค้างหรือเปล่าครับระเบิดมันถึงจะทำงานไวครับใช่ไหม ใครพอจะรู้บ้างครับบอกผมหน่อย เอา
อ่าจะให้ระเบิด
ไอ้เฮียเอ้ยกู
จะให้ระเบิดแตกไวใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแล้วจะทำไงบอกผมหน่อยดิ
ต้องตั้งเวลามันที่
พ่อคุณสิครับ
ตั้งเวลาไงครับ เดี๋ยวผม
กดที่รูป
น้องก็บอกให้ถามพ่อคุณดูไง
เวลาซื้อระเบิดจะมีรูประเบิดแล้วก็กดที่นั่นน่ะตั้งเวลา
อ๋อ
ค่ะ
บอกให้ถามพ่อคุณดูไง
ผมตายแล้วตอนนี้ผมตายแล้ว สวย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 ผมชกให้ผมชกให้ผมเป็นนักมวยเก่าสวย
ขอโทษ
เฮ้ยไม่โดนสัก
ขอโทษนะเล่นไหม โอ้กูเล่นตกเครื่องเวรแล้ว
อ้าว สวยหัวสวยสวยเพื่อนเฮ้ยผมตายเพื่อนผมตาย ผมตาย ผมไม่มีเลือดอ่ะผมไม่มีเลือดใครมีเลือดขอเลือดหน่อยฮะ เอ้ยผมล้มเพื่อนชุบได้เพื่อนชุบได้มันหนีไปละ
อุ้ยวืดจังวะ
เอ้าทำไมเบอร์หนึ่งไม่เดินอ่ะ
เดี๋ยวแล้วเล่นสองเครื่องขอโทษทีพี่
อ๋อไม่เป็นไรครับ
พอดีเพื่อน
ขอไม่เป็นไร
มา นะ
เล่นสองเครื่องเลยเหรอมันจะเกินไปแล้วครับ
ปรมาจารย์นะฮะ
อ๋อหัวหน้าหัวสวยหัวทุกเม็ด หัวทุกเม็ดเป็นไงเราหัวทุกเม็ดเอาไลค์ไปเลยผมให้ไลค์เลยครับหัวทุกเม็ด
เสียงมันอ้าวเฮ้ยมึงยังไม่ได้เสียงพี่
สวยครับสวย เอาเฮ้ยตายวงตายวงเฮ้ยตายวงตายวงเอ้ยโอ้ ไม่เป็นไรเพื่อน หัวทุกเม็ด
เสียงพี่มันน่าจะจริง
หัวทุกเม็ดหัวทุกเม็ดครับ โอ้โหแม่ง มันน่าจะโทรศัพท์มันน่าจะแหลกเนาะปกติต้องหัวทุกเม็ดใช่ไหมครับ
เฮ้ย ยิงหัวไม่เป็นนะมึงมั่วโดน
อ๋อ <laughs> ใช่เหรอ เออเล่น
แป๊บนะ
ปืนอะไรดีครับเนี่ยแนะนำหน่อยครับ
เฮ้ย
คนนี้มันเอ๋ออะ
นี่มันไอตัวที่ไปอยู่กับตี้กูเมื่อตะกี้นี่หว่า
ใครครับไอ้ผ้าห่มเนี่ยนะฮะ
ไม่ใช
สวัสดีครับ
่
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับผ้าห่ม
สวัสดี
ตี้ฝั่งนู้นไอชื่อ โดลุก
อ๋อเป็นตัวตึงใช่ไหมครับ
อะไรชื่อแปลกๆนะ ไม่พอดีว่าเมื่อกี้มันเล่นเกมด้วยกัน
อ๋อ
ซุ่มไปเจอ นี่ยังจะมาซุ่มเจอเป็นศัตรูอีกโอ้โห
ไอ้นี่หรือเปล่าครับมันเขาเรียกว่าพรหมลิขิตหรือเปล่า
เวรกรรมมากกว่า
อืม ทำบุญไว้ด้วยกันเยอะหรือเปล่าครับเฮ้ยผมตายผมตายโอ้ยผมตาย ผมโดนอะไรไม่รู้
ไอ้เอ้ยกูเจอนักพากย์ GTA เลย
ผมตาย
เสียงโคตรมืด
ผมตายเอ้ยผมอ้าวผมโดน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 ผมเจ็บผมเจ็บ
กูก็บวก
<laughs> ผมเจ็บผมเจ็บทุกคน สวยเพื่อนสวยสวยเดี๋ยวผมไปช่วยครับผมไปช่วย สวัสดีเรื่องไอ้ขวามีขวามีขวามี อ้าว
อันนี้หนูแบบ
โอ้โห เกินใช่โอ้โหมันฟุกมันฟุก ใครจะเล่นสไนครับใครจะเล่นสไนบอกมาเดี๋ยวผมซื้อให้
เยอะไหมหรือว่ามีผู้ชายด้วย ผู้ชาย
สวัสดีครับพ่อผม ชื่อพ่อผมเหรอครับ
โดดลงแล้ว สอนได้เจอ
แป๊บหนึ่ง เอ้ยมึงจำไอ้ผู้ชายที่ก่อนหน้าเล่นเกมนี้ได้ปะ
<laughs>
กูจะซุ่มเจอเป็นศัตรูฝั่งกู เหรอ เออมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อ้าวยังมี
โฟกัสเกมทีมโฟกัสเกมหน่อยครับโฟกัสเกมเดี๋ยวแพ้ครับ
อยู่เลยอะ อุ้ยแม่มึง
ล่มแล้วล่มแล้วล่มแล้ว
ขอโทษ ดู
ไอ้ผมลืมซื้อปืนอ่ะใครมีปืนบ้างผมลืมซื้อปืน
ร้องหัวแตก ร้องไว้เหมือน
ผมลืมซื้อปืนอ่ะทีม
เรียบร้อยไม่ได้
ใครเบอร์ไหนชุบเบอร์ไหนชุบ เบอร์นี้เหรอป้าผมโอเคผมชุบให้ละ
ที่มันจำกูได้มันนะ
เอาชุบแล้วหาย เกินไอ้ชาย
ไอ้ชายพูดเหมือนไอ้เวฟอีกคนเนี้ย นึกถึงน้องเลย มันกลับชน
น้องไหนครับ เอา อะไรเนี่ยมันต้องหัวนะมันผิดแล้วมันผิดแล้ว ผมไม่มีปืนอ่ะผมลืม
พี่พี่ พี่ได้เป็นนัก คนเนี่ย
ผมลืมซื้อปืนมาทุกคน
เปล่า
เอา โอ้โห ไม่โดนสักเม็ด
เออเพื่อน
สวยสวยสวยเดี๋ยวผมตายวงผมตายวงผมตายวงผมไม่ให้มันฆ่าหรอก ไม่ได้กินผมหรอกผมบอกเลย ผมลืมซื้อปืนมาท่านแหละพูดแค่นั้นแหละ <laughs>
พี่เป็นนัก stream เกมปะเนี่ยพี่
ไม่ได้เป็นผมเป็นคนอัธยาศัยดีครับ
มันเสียงมันนัก stream มากอะ
ดึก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 มันคึกดึกดึกมันคึก
ขอบาเลตหน่อยพี่
เต็ม
ใคร Barrett ใครจะเล่น Barrett
เรา
อะไรนะใครเอา Barrett ได้ครับพี่เดี๋ยวผมซื้อให้
พูดแล้ว ผมไม่ได้พูดกับกูนะพูดกับใคร
ผมทิ้งแล้วผมทิ้งแล้ว
กับหนูเนี่ยมันเป็นผู้ เล่นเล่น
ล่าสุดปิดไมค์ไปแล้วครับกูว่าไปที
ฮะ
เบอร์หนึ่งครับใจเย็นเด้อใจเย็นผมไม่มีปืนผมซื้อ Barrett ให้เพื่อนไปละ สวย สวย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 
วิ่งไปหัวหลอด ตะวันแยกเลยแหละ
เฮ้ยผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บเอ้า
ยังไม่โดนยิงเลยว่ะ
ไอ้บอ ไอ้บอเพื่อนเอ้ยผมเอ้า มันอยู่ขวามันอยู่ในฐานมันอยู่ในฐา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 นมันเล่นปืน snipe เอามันเล่นซองไม่เล่น snipe
มันเล่นปืนสไน
เอามันเล่นซองไม่เล่น snipe ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายในนั้นเลยสวย
เออเราขอ
สวย ครับผมโอ้โหเอาไลท์ไปเลยผมให้เลย
เสียงโคตรกดโคตรเอาโคตรเยอะทำไมวันนี้ มันเจอคึกอย่างวะ
<laughs> คือขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวทีมรอเลยรอเลยเดี๋ยวผมจัดการเองแมตช์นี้ตายวงได้เด้อ เดี๋ยวผมจัดการเองเชื่อใจในดีเซิร์ตผมเล่นมา2 วันฝึกมา2 วันครับ
พี่ถ้าอยากมีแฟนมันต้องทำไงมันใช้ปุ่มไหน
อะไรนะฮะอย่า
เมื่อกี้เขาถามเมื่อกี้เขาถามว่าระเบิดใช้ยังไง
อยาก อ๋อใช่ผมเพิ่งเล่นมา2
ถามมั่ง
วันนะไม่ใช่แหละ
ไม่เชื่อ
มึงเอามาห้ามึงหามึง
2 วันอะไรคะมีของมีของแจก
ไม่คือไอ้นี่คือผมหมายถึงว่าผมฝึก research มา 2 วัน
หัวแตก เอ้า ตัวตึงหัวแตกว่ะ
เฮ้ยเจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันให้ผมยิงผมเจ็บทุกคนเข้า ข้างในข้างใน
มึงดูคนนี้
มันจริงสวยเพื่อนมันหิวอยู่ เพื่อนปล่อย
เนี่ยกูว่าเป็นนัก stream ได้
ผมปล่อยผมตัวสุดท้ายปล่อยผมจัดการเอง
เลย
ผมไหวผมไหวคนนี้ผมไหวปล่อยเลยปล่อยเลย ผมเห็น
ไหวไหวเมื่อกี้บอกผมโดนยิงอยู่เลย
ไหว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 เอาอยู่ไหนอะ อ๋อข้างบนผมเห็นปล่อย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 เลยปล่อยเลยปล่อยเลยโอ้เพื่อนเกิน แม่ผมจะโชว์ Desert ฝึกมา2 วันนั้นหน่อย
โทษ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 ปืนลั่น
ตอนนี้
อ๋อครับครับผม
เมื่อกี้ฟังพูดนั้นพูดไป
โอ้โห Desert ยิงไม่ค่อยจะโดนเลยเกิน
หูเลย
เดี๋ยวผมเล่นเป็นเพื่อนครับสไน ผมก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอกก็สอนกันได้เด้อ
วิ่งวิ่งไปเอาสไนตีหัวอีกรับรองหัวมันไป
โอ้ยิ่งลมทุกเม็ด แบบนี้ก็ไม่เอาเด้อ โอเคโอเคผมถอยแล้วผมเจ็บ
ให้เพื่อนดูเลย
โอ้ย
สวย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 ล้มหนึ่ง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 ครับผม สวยครับไอ้เพื่อนมันไปหาแล้วมันล้มมันล้มมันล้มแล้วมันล้มแล้ว
ลมสาม
สวยสวยสวย อีกตัวอยู่ไหนตัวอยู่ไหนไอ้ตัว
ไหนอะตัวนึง
ปิง
บาเลตบาเลตอะไร
ตรงไหนครับตรงไหนตรงไหนตรงไหนผมจัดการเอง เอ้ามันอยู่ตรงบ้าน มันอยู่บนบ้านเหรอสวยครับผม
โอ้มันน่าเสียงเหมือนหน้า stream มีคนเลย ไม่ใช่ไปเจอใน stream กูแจกจ้อเลย ไอ้เหี้ยกู
โอเคนะครับผมก็ <laughs> อาจจะแปลกๆว่าผมไม่เคยทำแบบนี้นะ อันนี้ผมก็อินในเกมให้ดูเฉยๆเป็นยังไงนะครับ ก็ท่านซุปเขา add มาใช่ไหมเดี๋ยวเราจะรับ add ท่านซุปกันนะครับผมเนาะโอเคเวล60นะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ก็ถ้าใครดูไม่จบก็ไม่เป็นไรนะครับ ไว้เราไว้เล่นกันใหม่นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดูจนจบเด้อก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝันดีทุกคน see you goodbye.